ครับเจองานปวดหัวแต่เช้า นะครับคันนี้นะครับ อีซู TFR นะครับผมเปลี่ยนช่วงล่างมานะครับใหม่หมด นะครับนี่ เปลี่ยนลูกมงลูกหมากมาใหม่หมดเลยนะครับตั้งศูนย์มาเสร็จนะครับ แล้วลูกค้าบอกรถขี่ไม่ได้นะครับของเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนขี่ได้นะครับพอทำลูกหมากมาหมดแล้วนะครับขี่ไม่ได้เลี้ยวซ้ายขวาไม่เท่ากันขับหน้าไว นะครับเอากลับไปให้ร้านเดิมแก้3รอบ นะครับก็ยังเหมือนเดิม ดูล้อ camber ก็เป็นบวกนะครับไม่บวกได้ไง นะครับนี่นะครับบวก2องศากว่า นะครับอันเนี้ยเข้าสเปค นะครับแล้วนี่นะครับ2กว่านะครับดูดิรถวิ่ง เป๋ไปเป๋มาออกขวานะครับรุ่นนี้มันต้องใส่แผ่นชิมนะครับอันนี้แก้มา3รอบแล้วนะครับแล้ววิ่งมาหาผม ผมจะบอกเลยถ้าเป็นบางร้านนะครับเขาไม่รับแน่นอนนะครับทำมาจนหมดขนาดนี้นะครับแล้วก็ให้ร้านเดิมแก้ไปแล้ว3รอบนะครับเนี่ยทำกับเขามาหมดเลย นะครับไม่หายนะครับแล้ววิ่งมาหาผมนะครับผมรับให้นะครับผมรับให้แต่ผมไม่บอกเลยถ้าไปที่อื่นนะครับเขาไม่รับแน่นอน นะครับน้อยร้านที่จะรับนะครับบางร้านไม่รับแน่นะครับ มันต้องเสริมแผ่นชิมเข้าไปตรงนี้นะครับเพราะไม่มีลูกเบี้ยวนะครับมันต้องเสริมแผ่นชิมนะครับเพราะเป็นบวกเยอะใช้ไปยางก็กินหน้าก็ไวพวงมาลัยก็ดึง นะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ขนาดแก้มา3รอบมาดูค่านะครับ เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับเปลี่ยนอย่างเดียว นะครับเปลี่ยนมาอย่างเดียว นะครับมานะครับไหนๆมาแล้วนะครับลูกค้ามาจากนครสวรรค์นะครับก็เดี๋ยวแก้ให้นะครับเนี่ย อุตส่าห์วิ่งมาก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันที่ผมวัดค่านะครับเป็นบวกนะครับ28ผมจะใส่แผ่นชิมไป20มิลนะครับ ใส่แผ่นชิมไป20มิลเพื่อลดค่าที่มันเป็นบวกลงมานะครับวิธีการใส่ชิม นี่ครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีหนวดกุ้งนะครับถ้าไม่มีหนวดกุ้งดึงแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้สับแผ่นชิมมุมคัตเตอร์ไปด้วยนะครับแต่นี้ใส่ไปเลยนี่นะครับใส่ช่องนี้ นะครับ นี่นะครับอันนี้นะครับเรียกแผ่นชิมนะครับนี่นะครับเติมเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูค่ากันนี่นะครับนี่ผมสับชิมแล้วนะครับตะกี้20กว่านะครับเหลือ 0.6 นะครับเห็นไหมครับใกล้เคียงแล้วก็ 0.4 นะครับนี่มุม camber นะครับที่เราต้องสับชิมนะครับแล้วส่วนค่า camber คัตเตอร์นะครับเดี๋ยวคัตเตอร์อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเรามาแต่งกันนะครับจะกินซ้ายกินขวาไงเราก็มาปรับตรงนี้เอานะครับแต่หลักๆเลยนะครับมุมนี้ camber นะครับถอดใส่ชิมอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระดูกล้วนๆนะครับผม เนื้อกินไปหมดแล้วนะครับแต่ผมก็รับนะครับ